สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชาย Brownie Estate นะครับคลิปนี้ครับใครที่กำลังมองหาบ้านตากอากาศ ขนาดใหญ่มีหลายห้องนอนจอดรถได้เยอะๆ แล้วท่ามกลางธรรมชาติมีต้นไม้เยอะๆ แล้วราคาไม่แพงมากเนี่ยคลิปนี้คุณต้องดูเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่โครงการ Green Forest เขาใหญ่นะครับซึ่งห่างจากถนนธนรัตน์เนี่ยแค่ประมาณไม่ถึง 2 โลเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาเนี่ยมาจะห่างจากตัวทางขึ้นมอเตอร์เวย์นิดเดียวเองนะทางเข้าก็เข้ามาได้เลยนะเป็นโครงการที่สร้างมาแล้วเป็นโครงการที่จัดสรรสำหรับพื้นที่สร้างบ้านเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดเลยก็คือเป็นโครงการที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะที่สุดถ้าเกิดคุณเห็นจากภาพโดรนมานะคุณแทบจะไม่เห็นบ้านเลยมันมีแต่ต้นไม้ปกคลุมหมดเลยนะครับซึ่งต้นไม้เนี่ยที่เนี่ย 30-40 ปีอัพนะครับมีแต่ต้นสูงๆ 20-30 เมตรหมดเลยโครงการนี้นะบ้านนะมันจะ mix กันมันไม่ได้เป็นแบบสไตล์อิตาเลียนหรือไทยหรือนอร์ดิกอย่างเดียวนะมันก็จะแบบผสมผสานกันแต่ละที่นะครับซึ่งแต่ละหลังอ่ะระยะห่างกันเยอะมากเลยนะครับซึ่งแบบบางทีอยู่ไกลๆนู่นเลยนะครับบ้านที่เราจะมาขายวันนี้เป็นแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกนะซึ่ง มีทั้งหมด 4 ห้องนอนเลยนะด้านล่าง 2 แล้วก็มีตรงใต้หลังคามีอีก2นะครับแล้วมี 3 ห้องน้ำนะแล้วเป็นแปลงหัวมุมนะครับถนนด้านหน้าของโครงการเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับเป็นแปลงหัวมุมด้วยจอดรถได้หลายคันแล้วอยู่ตรงข้ามกับตัวโรงแรมของทางรีสอร์ทนี่เลยนะครับ Green Forest อยู่ตรงข้ามกันเลยแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์นะตัวบ้านน่ะโอเคแต่เสริมกับต้นไม้อะที่มันสูงขึ้นไปข้างบนมันได้บรรยากาศมาเพื่อพักผ่อนจริงๆอ่ะใครอยากรู้เดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วก็ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์คุณปีแอร์ด้วยเป็นคนออกแบบภายในบ้านหลังนี้เองครับซึ่งทางเข้าบ้านนะคุณสามารถเข้าได้หลายทางนะครับเขาก็จะมีซุ้มแบบนี้2ซุ้มนะครับผมพาเข้าซุ้มนี้เพราะว่ามันจะติดกับสวนนะครับพื้นที่บ้านนะอย่างที่บอกไปทั้งหมด 160 ตารางวานะครับจะเป็นสวนสักประมาณเกินครึ่งเลยนะใครที่แบบมองหาบ้านตากอากาศที่สวนเยอะๆต้นไม้ใหญ่ๆร่มๆได้ทั้งวันเนี่ยบ้านหลังเนี้ยผมว่าคุณน่าจะชอบเลยนะครับเขาก็จะมีแบบพวกตุ๊กตาหินพวกกวางตะกต่ายอะไรเงี้ยเป็นตกแต่งแล้วเขามีต้นไม้แบบประดับหลากหลายพันมากเลยนะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะอย่างที่บอกเป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับแล้วเขาก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้วยการทำระเบียงด้านหน้านะครับสองฝั่งก็มีการเล่น step ด้วยนะภายในแต่งสวยมากนะครับคือมองจากตรงนี้นะคุณจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยปกคลุมเลยแล้วก็เป็นช่องแสงอยู่ตรงกลางบ้านอย่างเดียวลงมาที่ ตัวพื้นที่ตัวบ้านเลยนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยจะดูค่อนข้างเด่นมากแม้ว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมหมดเลยนะแต่ช่องแสงมันลงที่นี่แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเอ๊ะจะมืดหรือเปล่ามีไฟหรือเปล่าเนี่ยที่เนี่ยติดไฟโซลาร์เซลล์หัวเสาโซลาร์เซลล์ไว้นะครับดังนั้นเนี่ยตอนกลางคืนมันก็จะไม่มืดนะครับคนออกแบบที่นี่นะเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่ใช้สอยข้างนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีโต๊ะสำหรับเป็นโต๊ะเก้าอี้ outdoor นะครับเอาไว้นั่งทำกิจกรรมไว้นั่งกินสังสรรค์นะครับแล้วก็ชมต้นไม้สูดอากาศได้ด้วยนะครับก็จะมีหลายที่เลย 2-3 ที่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างในกันก่อนนะครับซึ่งลืมบอกไปด้านหลังเขาจะมีที่จอดรถให้ด้วยนะเขาก็จะตกแต่งด้วยมีตู้ไปรษณีย์สีแดงอยู่สวยเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับข้างในเนี่ยมันจะรู้สึกอบอุ่นนะครับเพราะว่ากระเบื้องที่เขาใช้เนี่ยมันจะค่อนข้างล้อกับตัวกระเบื้องที่อยู่ด้านนอกนะครับจะเป็นคล้ายๆกับกระเบื้องลายดินเผาสีแดงอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งมันทำให้แบบรู้สึกว่า cozy เป็นกันเองไม่ได้ดูหรูหราจัดอะไรขนาดนั้นนะครับมันให้ความแบบสบายๆเหมือนเป็นแบบเอาไว้พักผ่อนจริงๆเอาไว้ชาร์จแบตนะครับเขาก็จะตกแต่งแบบเนี้ยน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับก็สวยดีอย่างที่บอกไปเดี๋ยวให้ดูคลิปคุณปีแอร์ตอนท้ายนะครับว่าเขามีแนวคิดในการตกแต่งบ้านหลังนี้ยังไงนะครับเขาได้บ้านมาได้ยังไงตกแต่งยังไงนะครับซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากอย่าลืมดูให้จบนะอันนี้มันเป็นเตามีปล่องไฟจริงๆนะอยู่ด้านบนแต่เขาว่าอุดไว้นะครับก็ตกแต่งไว้ได้สวยดีใช้อิฐเนี่ยในการตกแต่งนะครับอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นใน living room นะครับเข้ามาเนี่ยก็จะเจอเก้าอี้2ตัวนะครับเอาไว้รับแขกนั่งพักผ่อนนะครับส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็น living room ที่เจ้าของลูกเจ้าของครอบครัวเนี่ยมาใช้พื้นที่กันตรงนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะก็จะมีพวกทีวีมีชั้นวางทีวีให้นะครับซึ่งตรงนี้นะที่น่าสนใจก็คือเขามีห้องใต้หลังคาด้วยมีด้วยกัน2ห้องซึ่งมีบันไดอยู่ฝั่งด้านนี้ด้านหนึ่งอยู่ฝั่งด้านนี้ด้านหนึ่งนะครับแต่ห้องเนี่ยไม่ได้ชนกันนะ มันเป็นแยกห้องกันดังนั้นเนี่ยมันก็รองรับสมาชิกครอบครัวได้หลายคนหรือว่าใครที่แบบว่ามีเพื่อนมาปาร์ตี้มาสังสรรค์เนี่ยที่เนี่ยรองรับคนได้ประมาณเป็น10คนเลยเพราะที่จอดรถคือเยอะมากด้านล่างข้างบนมี2ห้องนอนละด้านล่างก็มีด้วยกัน2ห้องนอนด้วยเหมือนกันนะครับมาดูห้องนอนด้านนี้กันครับห้องนอนนี้เนี่ยเป็นห้องนอนเล็กที่แต่งได้น่ารักมากเลยนะเขาจะทำโถงสูงนะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยก็จะใช้ปูนฉาบแบบฉาบไม่เรียบอ่ะเพื่อเน้น reflect ของแสงนะครับที่เนี่ยเขาจะใช้หลอดไฟแบบสมัยก่อนเนี่ยเวลามันกระทบกับตัวผนังเนี่ยมันจะให้ feel ที่แบบว่าดู cozy ดู warm ดูแบบอบอุ่นดีนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยฝ้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นไม้นะครับซึ่งมันก็เข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วก็เป็นเตียงขนาด3 ฟุตครึ่งนะสามารถ มีช่องแสงไปยังที่จอดรถด้านหลังได้เลย แล้วฝั่งด้านนี้นะครับเขาบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ปกติตู้เสื้อผ้าสูงขนาดนั้นใช่ไหมอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบเก็บไว้แบบเรียบมิดชิดน่ารักดีนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยในตัวนะครับ แต่ห้องน้ำไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าฟังก์ชันครบนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นต่างๆโถสุขภัณฑ์อะไรไว้ทำไว้อย่างดีแล้วดูแล้วใหม่มากเลยนะ มาเดี๋ยวไปห้องอื่นกันต่อครับพอมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งเขาเล่น step นะครับ โดยใช้พวกไม้เฌอร่าต่างๆอ่ะแต่งออกมานะครับ เพื่อทำให้รู้สึกว่ามันแยกส่วนกันระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องรับประทานอาหารนะครับก็จะมีโต๊ะนั่งทานอาหารได้สำหรับ 5 ที่นะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวฝ้านะครับ คนออกแบบฝ้าผมว่าทำได้ดีมากเลยนะเขาเล่น reflect ไฟอะครับให้ส่องขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีโคมไฟลายลูกเต๋าออกมาด้วยผมว่านั่งมองฝ้านี่ก็แบบดูเพลินๆดีนะอ่ะมาทางด้านนี้นะครับเขาก็จะเน้นเป็นตู้โชว์แล้วแหละนะครับ จะเป็นตู้โชว์สีขาวแอร์ให้มีให้ทุกห้องเลยนะครับแอร์ก็เนี่ยประมาณแบบนี้นะครับแอร์ใหม่ก็มีแอร์เก่าก็มีครับแล้วแต่ตัวฟังก์ชันของบ้านเนาะที่นี่เนี่ยจะมีห้องน้ำฝั่งด้านนี้นะ living room จะมาใช้ห้องน้ำด้านนี้แทนนะครับ ซึ่งตัว top เนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนด้วยนะครับ สามารถอาบน้ำได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ก็ดูดีนะครับ แต่งไม่ได้หรูมาก แต่ว่า มันเข้ากับตัวบ้านอ่ะเพราะบ้านเป็นสไตล์นอร์ดิกออกจะล็อก home นิดนึงนะครับ การออกแบบเนี่ยเขาก็ใช้ไม้กุเป็นวัสดุปิดผิวแล้วก็ทาสีทับนะครับ มันก็เลยทำให้ดูกลมกลืนมาก แล้วก็ที่ชอบก็คือตัวครัวนะครับ ครัวที่นี่เนี่ยเขาใช้อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็ทำเป็น slope ลงมาทำให้แบบว่ารู้สึกไม่อึดอัดนะครับ เพราะว่าโถงมันสูงนะ แล้วก็ตรงนี้บิ้วใหม่นะมีเป็นกระเบื้องสีขาวเนี่ยใช้เป็น top แทน อ่างล้างจานเป็นหลุม 2 หลุมนะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้ก็ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เหมาะมากนะ เอาไว้แบบพักผ่อนตากอากาศกับครอบครัว เสาร์อาทิตย์มาเที่ยวทีเนี่ยผมว่าหลังนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะพื้นที่ใช้สอยเยอะจริงๆ แล้วก็ นี่เขามีเตาย่างบาร์บีคิวให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เลยดูจากสภาพแล้วยังใหม่เงาวับเลยนะครับ เวลาจะกินทีนะก็ยกไปที่นอกระเบียงฝั่งด้านนี้ก็คือระเบียงที่เราเดินมาจากทางสวนด้านนี้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งทำงานให้นะครับสำหรับว่าคุณพ่อที่ จะต้องทำงานด้วย แล้วก็พาลูกๆมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็ต้องนั่งทำงานฝั่งด้านนี้ไปนะครับ สุดท้ายเลยก็จะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านแล้วแหละนะครับ ก็คือห้องนอน master ห้องนอนนี้เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เลยนะ มีโต๊ะนั่งทำงานให้ก็คือเขาใช้ตัวไม้เนี่ย ตัวไม้ particle เนี่ยแยกเป็นโซนสำหรับไว้นั่งทำงานนะ แล้วเขาก็ใช้ตัวกระเบื้องเป็นตัว base ตัว space พื้นที่ของ พื้นที่ใช้สอยของแต่ละฝั่งนะครับ ตัว ห้องนอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวฝ้านะครับเขาใช้เป็นไม้เป็นท่อนท่อนท่อนวางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ไฟฝ้าไฟแบบฝังฝ้านะครับเพื่อเร่ง reflect ให้แบบเห็นตัวเนื้องานของตัวไม้ที่ใช้ทำฝ้านะครับผมว่าสวยดีเป็นสไตล์แบบ log home นะแบบเนี้ยนะครับเตียงขนาด king size ขนาดใหญ่เลยนะครับเตียงวางเตียง king size ขนาดนี้ยังมีพื้นที่ปลายเตียงประมาณ 2 เมตรกว่าๆเลยนะครับเดินแล้วมันไม่ชนนะครับใครที่แบบว่ามีที่สูงอายุอยู่นะครับแล้วก็ นอนด้วยกันแล้วก็เวลาเดินกันนะบางทีปลายเตียงมันน้อยๆเนาะมันก็จะเดินชนสกัดขากันนะครับแต่เนี่ยไม่มีในห้องนี้นะครับขนาดวางเก้าอี้อย่างเงี้ยแล้วยังมีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยผมว่าฟังก์ชันบ้านหลังนี้ดีนะ ชอบมันดูอบอุ่นดีอันนี้ให้แอร์มิตซูบิชิด้วยครับสำหรับห้องนี้นะเดินเข้ามาเนี่ยก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคุณสามารถทำตู้เสื้อผ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือว่าปิดโซนทางออกไปด้านหลังก็ได้นะก็คือ built-in ปิดเป็นตู้เสื้อผ้าไปเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาด้านพักตากอากาศกันเนี่ยเขาก็ขนเสื้อผ้ามาไม่เยอะอยู่แล้วผมว่าตู้แค่นี้ก็พอนะครับสุดท้ายนะครับก็คือมาที่ห้องน้ำนะครับในห้องนอน master เนี่ยก็ตกแต่งกับเหมือนกับห้องนอนเมื่อกี้แหละห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกอะไรแต่ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ top เป็นหินอ่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยมี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ
ประมาณ10 ปีกว่านิดหน่อยครับผมเจ้าของมาซื้อเพราะอะไรตั้งใจที่จะหาบ้านอย่างนี้ตรงนี้แล้วก็ซื้อบ้านที่อยู่ในสถานที่ที่ดูแลธรรมชาติมาก
ครับ
นะมีต้นไม้เยอะมากแล้วต้นไม้ก็อายุก็30 40 50 ปีนะต้นไม้ใหญ่ใหญ่มากทำให้มันเย็นให้บรรยากาศดีละ เสร็จแล้วก็สไตล์ของบ้านก็เป็นสไตล์ที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับสามารถที่จะซื้ออย่างอื่นบ้านที่อื่นอะไรได้แต่ว่าก็ อันนี้ก็เห็นแล้วชอบ นะแล้วพอดีก็มีคนที่ตั้งใจจะขายอยู่แล้วก็เลยก็ถือโอกาสก็เจ้าของก็ซื้อมาเลย ตอนนี้มันซื้อมาแล้วในเมื่อเป็นบ้านก็10 กว่าปีแล้วมันก็เป็นบ้านที่สร้างมันแข็งแรงมากนะแต่ว่าการบำรุงมันก็ต้องมีบ้างหลังจาก10 กว่าปีแล้ว ก็เลยก็ในเมื่อเป็นสไตล์ออกข้างนอกจากนอร์ดิกก็ไปตกแต่งข้างในเราไม่ได้เป็นสถาปนิกหรือการออกแบบแต่ว่าถือว่าเป็นทีมด้วยกันเราก็มาคิดด้วยกันเราก็คิดว่าโอ้น่าจะใช้ไม้เยอะพอสมควรก็ใช้ไม้สนไม้อะไรเพื่อจะให้มาตกแต่งใหม่ข้างใน ซึ่งมันก็ตอนนี้ก็ดูก็สะอาดมากแล้วก็ดูเข้ากับธรรมชาติได้เพราะว่ามันมีไม้เยอะแล้วหอมด้วยนะ <laughs> ยังมีกลิ่นหอมด้วยละนานนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าตกแต่งมากแต่ว่าก็ค่อยคิดว่าเออนี่ควรจะทำอย่างนี้นี่ควรจะทำอย่างนั้นก็เลยก็ต่อไปเรื่อยๆจนถึงบางคนก็คิดว่าแหมก็ถ้าไม่มีแผนตั้งแต่แรกนะมันจะออกมาไม่สวยแต่ปรากฏว่า ไม่ใช่ก็ถ้าไม่สวยยอมแก้ แล้วก็ทำใหม่จนถึงว่าจะออกมาสวยนะแล้วตอนนี้ใครก็มาแล้วมันก็ชอบมาก ก็มีความรู้สึกว่าสวยสบาย ตอนนี้ไอ้นี่ก็ข้างในบ้านนะซึ่งก็มีห้องนอนอยู่สี่ห้องนะ ก็มีห้องใหญ่ก็มีห้องเล็กแล้วก็มีชั้นสองหลัง ใต้หลังคามันก็มีอยู่อีกสองห้องซึ่งก็ สไตล์นอร์ดิกนี่ก็ทำได้อย่างนี้ห้องใต้หลังคาเพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนเพราะตอนนี้ในประเทศไทยก็อาจจะไม่นิยมเท่าไหร่แต่ตรงนี้ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่า รอบๆต้นไม้ใหญ่ๆซึ่งก็มีลมอยู่ตลอดเวลาไม่เคยร้อนนะที่บริเวณรอบๆมันเป็นธรรมชาติมีต้นไม้เยอะ ก็เลยก็เจ้าของก็คิดว่าเอ๊ะคนที่มาอยู่นั้นส่วนมากก็จริงๆตอนเย็นอาจจะอยู่ข้างในแต่ว่าข้างวัน อยากจะอยู่ข้างนอกอยากจะเห็นธรรมชาติอยากจะเห็นต้นไม้ มีลมพัดอะไรก็สบายก็เลยก็มาสร้างเพิ่ม บริเวณนี้ที่เรายืนอยู่แล้วเป็น terrace outside terrace
อืม
เป็นระเบียงกว้าง ซึ่งก็อยู่รอบๆอยู่ตั้งสองสามด้านนะของบ้าน แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในมุมไหนก็ได้แล้วแต่เวลาฮะก็ แดดก็ไม่ค่อยจะเข้ามันเข้ามานิดนึงตอน ประมาณ10 โมงเช้าถึง11 โมงครึ่งหรืออะไรประมาณนั้นนอกจากนั้นก็อยู่ในร่มของต้นไม้ ก็เลยก็อยู่สบายละ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็เกิดสนใจบ้านตากอากาศหลังนี้เนี่ยแล้วฟังสัมภาษณ์ของคุณปีแอร์ซึ่งเป็นคนตกแต่งภายในบ้านหลังนี้ด้วยเนี่ยแล้วก็เกิดอยากได้บ้างอ่ะอยากมีบ้านแบบนี้มีต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะครับเอาไว้ให้แบบว่าลูกๆมาเที่ยวยามเสาร์อาทิตย์หรือว่าตัวเองแบบทำงานเครียดๆนะครับก็อยากจะมาชาร์จแบตที่เขาใหญ่บ้างอย่างเงี้ยครับผมว่าเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านหลังนี้ให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในโครงการ Green Forest นะครับซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 50-60 ไร่นะครับแต่ว่ามีบ้านจำนวนหลังบ้านเนี่ย ที่อยู่ในนี้เนี่ยประมาณ 10 กว่าหลังเท่านั้นเองที่เราขับผ่านนะแล้วแต่ละหลังมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเองนะครับแล้วก็แต่ละหลังเนี่ยมันมีสเปซห่างกันค่อนข้างเยอะมีหลากหลายสไตล์นะครับมีทั้งอิตาเลียนทั้งไทยอิตาลีสไตล์นอร์ดิกแบบนี้คือผสมปนเปกันไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะบ้านที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละแบบเลยตรงข้ามบ้านนี่ก็เป็นสไตล์ modern loft นิดนึงอย่างเงี้ยครับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านแปลงหัวมุมด้วยนะครับซึ่ง บ้านแปลงมุมนะมีพื้นที่ทั้งหมด 160 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจากที่เขา renovate มาแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยส่วนด้านหน้าแล้วเนี่ยประมาณ 250 ตารางเมตรเลยนะครับ มีด้วยกัน 4 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องนอนจะอยู่ด้านล่าง อีก 2 ห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องใต้หลังคานะครับ ซึ่งจะมีฉากกั้นไว้นะครับ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่มีสมาชิกเยอะนะครับ หรือว่าหาที่แบบปาร์ตี้สังสรรค์นะครับสำหรับเพื่อนฝูงเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวนี่เนี่ยโหวกเวกโวยวายได้นะครับ เพราะว่าห่างจากบ้านที่ใกล้ๆกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยที่ชอบที่สุดนะก็คือต้นไม้เนี่ยต้นไม้เขาสูงมาก 20-30 ปีได้ น่าจะสูงประมาณสัก 30 กว่าเมตรได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นโพรงช่องแสงลงมาตรงกลางบ้านพอดี ให้ความที่รู้สึกว่า อันเนี้ยเอาไว้พักผ่อนจริงๆนะครับ เอาไว้แบบ ชาร์จแบตจริงๆ ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ แล้วรายล้อมด้วยภูเขาล้อมรอบเลยนะ ถ้าเกิดเห็นจากภาพโดรนเนี่ย คุณแทบจะไม่เห็นบ้านสักหลังเลยเห็นแต่ต้นไม้ครอบปกคลุมหมดเลยนะใครชอบบ้านหลังนี้ตกแต่งสไตล์นอร์ดิก ข้างในตกแต่งแบบ built-in ไว้ให้หมดแล้ว สไตล์แบบนี้เนี่ยเขาขายราคาไม่แพงด้วยนะ เจ้าของขายแค่ 7,890,000 นะครับ ซึ่งราคานี้ได้พื้นที่ตั้ง 160 ตารางวาเนี่ยในเขาใหญ่เนี่ยผมว่าหายากแล้วแหละ ที่เขาใหญ่ที่เราเจอนะคอนโดห้องหนึ่งนะก็ประมาณ 4-5 ล้านละ อันนี้ 7,890,000 เท่านั้นเอง ตัวเลขจำง่าย 7,890,000 ได้พื้นที่ขนาดนี้ ห้องใหญ่ขนาดนี้แปลงมุมจอดรถได้เยอะด้วยเนี่ย สนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย รีบโทรมาได้เลยนะครับ หรือใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับสมชายนะครับ Brownie Estate สวัสดีครับ